สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อ ของพี่
แหม่ม
บุญแก้วนะครับของพี่บุญแก้วกลับมาเลยครับ
ครับบุญแก้ว มามาแต่เกี่ยวข้าวใหม่ครับ
เพิ่งเราไปเพิ่งไปเกี่ยวเข่ามาเลยครับเด้อ ของแกเพิ่งไปเกี่ยวข้าวมานะครับใครสนใจก็
ข้าวเสร็จ
โทรมาเบอร์แกได้เลยนะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดเก้าสามสอง สองห้า เก้าหกครับพี่บุญแก้วนะครับเด้อวัตถุมงคลจากคำชะโนดนะครับ ติดต่อแกมาได้เลยเด้อ
ส่งไลน์ส่ง
มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ
กำไรเป็นจี้ เป็นแก้วพญา แก้วพญานาคเป็นกำไร แหวน มีหลายๆอย่างนะครับ ทักไลน์ทัก ได้
กำไรข้อมือก็มีนะครับ กำไรลูกแก้ว หินมงคล มีลูกแก้ว มีแหวนพญานาค โอ้หลายอย่างเลยนะครับโทรมาเบอร์แกได้เลยนะครับนั่นนะครับเบอร์แกนะครับ
มาเลยนะครับเบอร์นี้นะครับ
นะครับ ผลน้ำครับผลน้ำ
อยู่ไม่ได้แล้วโว้ยกลับแล้วโว้ยอะไรประมาณนี้ เอาผู้ใดเอาอหย่างมาหน่อย
เนี่ย
เอาอยู่ไม่ได้แล้วสิกลับแล้วสิกลับไปบ้านแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว พี่อ๋อใส่เวียกใส่งานหลายคน
ไม่ได้ไปวัดธาตุกับเขาหรอก
สวัสดีครับ
พี่ไม่ให้ไป
ผมจะกลับบ้านนะครับ ผมจะเลิกกับพี่อ๋อผมจะกลับบ้านแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับผม
พี่ไม่ให้ไป
รีบไปรีบไป
นี่ดูใช้งานดูใช้งานกันเยอะแยะเลย
ขนาดป้ายบ้านพี่ก็ยัง
ผมเคลียร์นะพี่
เครื่องนะนี่ใช้งานผมตลอดเลย
ครับ
ไม่ใช่คิดถึงใครที่บ้านเหรอรีบกลับ
เคลียร์เก็บก่อนที่เหลือเราค่อยมารวมเลยเคลียร์เปิดเค
อ๋อ
เครื่องพี่อ๋อครับเครื่องพี่อ๋อ
สามผัวเมียวันนี้อยู่ด้วยกัน
ได้ครับใช่ครับใช่ครับ
เออพอดีแล้ว
หาเทเลยบ่
ผู้ชาย
เทเลย
ยิ่ง
เออนายแกะแกะเดี๋ยวพี่เองแกะเตี้ย
บ่ไอ้ โอ้ผมเตี้ยผมเทบ่ถึงแล้วเดี๋ยว
นี่
ครอบครัวสุขสันต์โอ้ยยิ่งคิดอยู่แต่เอาคลิปอะไรวะวันนี้เจอครอบครัวสุขสันต์แล้ว
ประเด็นเลย มันสิแกได้ละไอ้
โอ้ยหนอหาอะไรมาแกะนะ
หามีดมาแกะที่ล่ะ
เออเอา อันนี้มันจะมีเชิงเทียนที่ไม่ใช่ของ
ฮะ
ของวัดนะ
ไม่ไม่ลูก
ของลุงพ่นเด้เจ้าเทียนเทียนเอ่อบ่มีนั่น
เออเก็บไปใช่ไหม
นึกว่าไปวัดธาตุกับเขา
อะไรลูก
บ่ไป เจ้ามาหยังเพิ่นไปพุ่นน่ะ
ฮะ
เออ
มี
เจ้าของอยู่บ้าน
มีลูกค้าอยู่เว้ยเต่างอยติดลูกค้า
อ๋อ
เจ้าบ้านเจ้าบ้านในนี้
เจ้าของบ้านอยู่ใกล้ๆนี่
ที่แรกเขาบอกว่าจะไปเที่ยวไงก็เลยแบบเสียตามเองใจ
นี้จากเขาเจ้าเสือ เออเพิ่นไปเที่ยวเก่งใจเพิ่น
ที่ไหนได้ คนแบบเต็มเลยเอฟยู
ยูทูบไปเต็มอยู่บัดนี้
แล้วแล้วเขาไป
ที่ไหนได้
เลยบ่ได้เที่ยวบัดนี้
เพิ่นไปเที่ยวเป็นครอบครัว
ครอบครัวใหญ่
เออ
เอาคนใหญ่แล้ว
โอ้ยมีดมาตัดกันเลย
ป้าโต
เดี๋ยว
เอามาเฮ็ดโหดเหี้ยม
มันทำไมเบอร์
อ้าว
เดี๋ยวนะ
อุตส่าห์จะยก
ครอบครัวสุขสันต์เนี่ย
เอานี่พ่อไอ้มอนไปไปไปโอ้ยเห็นเปียกกันงานเดี๋ยวต่อจะฆ่าตะเหรียญเผาแล้ว เร็วๆสิเผาเมื่อบ้านเครียดให้พี่อ๋อแห้ง ไปใส่ก่อนเมียหลวงไปไหน จูจี้กับว่าได้จูจี้แม่
นายเอาถังไปเก็บลูก
นี่นะคะเมื่อนี้
เครียดแล้วเครียดแล้วมาถึงเมื่อบ้าน
ลูกถังไปไว้กินลืม
ไปอย่างครอบครัวสุขสันต์โมเมนต์บ่
เขาอยู่บ่ได้แล้วเขาอยู่บ่ได้แล้ว
วันนี้พูดนะพูดนะ
นี่มีห้องนี้เลย
สามคน
ไม่ใช่ว่าคิดถึง
มีลูกแล้วอีก
ยังไม่ยังไม่แถวเนี่ย
ถึงใครที่บ้านหรือเปล่าเลย
อยู่บ่ได้แล้วเขาอยู่บ่ได้แล้ว
เป็นยังไง
เมียหลวงบอกใส่ให้
เบียดเบียดเบียดหลวงสิกัดคอบ่
เออเมียหลวงบอกใส่
กระเป๋าปิดกระเป๋า
รัดแกว่าไงเคลียร์สิเมียน้อยเนี่ย
ฝาอยู่ไหน
ครอบครัวสุขสันต์
นะคุณไปเอาลูก
ไล่ไล่ไปนอนกลับบ้านครับ
ไล่เมียน้อยก็บ้านมันบ่
อยู่บ่ได้แล้ว
สวัสดีครับ